ช้ำกันเป็นรอยเบ้าตาเลย สวัสดีค่ะ พี่วีจากเพจ Beauty โฟร์ตี้ นะคะ วันนี้นะพี่วีก็มี Makeup มาฝากนะ Makeup อันนี้นะน่าจะเหมาะมากๆกับสาวๆที่แบบอาจจะแบบว่า มีรอยเป็นจ้ำช้ำเขียวบนหน้าอะไรอย่างนี้เนาะหรือว่าคนที่มีแบบอาจจะเป็นฝ้านะคะจางๆน่าจะช่วยได้เหมือนกันเพราะว่าพี่วีเนี่ยช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมีรอยช้ำม่วงรอบบล็อกตาเลยตอนแรกตกใจมากก็เลยเอาวิกฤตเป็นโอกาสไงก็เลยหัดแต่งหน้าในการปกปิดตรงนี้ด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเออมัน มันน่าจะมีประโยชน์กับสาวๆในหลายๆกรณีเลยนะคะอย่างบางคนอาจจะแบบว่าเดินชนอะไรแล้วหน้าเขียวอะไรอย่างนี้เนาะหรืออาจจะแบบว่าไปทำอะไรมานะคะแล้วก็หน้าอาจจะแบบยังช้ำบวมอยู่พี่คิดว่าในลุคนี้น่าจะช่วยได้นะคะอันนี้ก็เป็นหน้าที่แต่งกลบเรียบร้อยแล้วไปดูขั้นตอนในเรื่องของการปกปิดของพี่วิกันค่ะว่าใช้อะไรบ้างแล้วก็มีวิธียังไงค่ะ
ซึ่งตัวแรกที่พี่วิจะลงนะคะ จะเป็นตัว Silky Matte Primer นะคะ จาก แอล บี ค่ะ จะลงทั้งตรงที่เป็นจุดม่วงๆ แล้วก็ทั้งหน้าเลยนะคะ เพื่อให้เครื่องสำอางเนี่ยติดทนค่ะ ตัวต่อมานะคะ จะเป็น Sign Correction นะคะ จาก MTI ตัวนี้เป็นเบสนะคะ จะมีความเป็นสี ออกอมเหลืองนิดๆค่ะ จะปกปิดรอยสีม่วงๆได้ดี ต่อด้วยคอนซีลเลอร์จาก Catrice นะคะ ตัวนี้ number ศูนย์หนึ่งศูนย์ Ivory ค่ะ พี่วิต้องการจะให้ดูขาวขึ้นนะคะ เลยเลือกสีนี้ค่ะ สุดท้ายสำหรับการปกปิดขั้นตอนแน่นๆนะคะ พี่วิเลือกเคทค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นคอนซีลเลอร์เหมือนกันนะคะ จะสีมันจะเข้มนิดนึง พี่ว่ามันช่วยในการปกปิดและกลืนไปกับผิวได้ดีมากๆ กดทับด้วยฟองน้ำนะคะ เบาๆค่ะ เพื่อให้คอนซีลเลอร์เนี่ยยึดติดกับผิวของเราได้แน่นตลอดทั้งวันมากยิ่งขึ้นค่ะ มาถึงขั้นตอนการเกลี่ยผิวให้เนียนทั้งหน้าเลยนะคะ ในลุคนี้เนี่ยพี่วีขอเลือกใช้คุชชั่นนะคะ จาก The Face Shop ค่ะ อันนี้เนี่ยเนื้อจะบางเบานะคะ แล้วก็พี่มีความรู้สึกว่ามันจะทำให้หน้าเราดู เอ่อ ไม่แน่น ไม่ ไม่ดูหนาจนเกินไปนะคะ ก็จะถือว่าเป็นการอำพรางตรงรอยสีม่วงๆเนี่ยให้ดูบางลงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในลุคนี้มันจะเหมือนกับว่าทางที่จริงเราปกปิดอย่างแน่นมาก แต่ว่าลุคที่ได้ออกมาเนี่ยจะไม่ดูแน่นจนเกินไปค่ะ เรามางัดดั้งกันแบบเนียนๆดีกว่านะคะ พี่วิใช้ อายแชโดว์เนื้อครีมจาก LB Cosmetics นะคะ แต่ว่าอันนี้นำมาปรับใช้ในการทำเป็น shading สันจมูกนะคะ รวมไปถึงตรงช่วงด้านข้างแก้มด้วยนะคะ ให้หน้าเราดูเรียวยาวมากขึ้นค่ะ ก็จะใช้ตัวพับนะในการเกลี่ยให้ดูเนียนค่ะ ในลุคนี้เนี่ยพี่วิขอเลือกแป้งฝุ่นนะคะจาก เค เอ็ม เอ ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะมี shimmer เล็กๆ น่ารักกำลังดีนะคะ ไม่เยอะจนเกินไป ทำไมถึงเลือกแป้งฝุ่นในลุคนี้นะคะ เพราะเนื่องจากว่าเราใช้ cushion นะคะ cushion กับแป้งฝุ่นเนี่ยจะพอเวลาเซตตัวกันแล้วเนี่ยจะออกมาดีคือไม่ดูหนาจนเกินไปค่ะ คิ้วในวันนี้นะคะ พี่วิเลือกของ Gino McCray นะคะ เป็น number ศูนย์สอง นะจาก Beauty Buffet Shop ค่ะ อายแชโดว์พี่วีเลือกของ The Bakery นะคะ Pandora Box ตัวนี้นะคะ สีที่ใช้ลงไปก่อนเป็นสีแรกคือสี Unicorn ค่ะ จะให้แบบดูเป็นขาวๆอมเหลืองกำลังน่ารักนะคะ แล้วต่อด้วยสี Tea Party นะคะ จะออกน้ำตาลเข้มตรงนี้พี่วีจะลงที่หางตาค่ะ เสร็จแล้วให้ใช้แปรงเกลี่ยกลับเข้ามาทางด้านหัวตานะคะ เพื่อสร้างบล็อกตาค่ะ ส่วน โหนกคิ้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยพี่วิจะใช้สีที่ออกเป็นสีด้านๆนะคะ เลือกของ palette ไหนก็ได้ค่ะ ออกเป็นขาวๆด้านๆ บลัชออนนะคะ พี่วิเลือกของ Bisous Bisous ค่ะ Allure of Baccarat นะคะ เบอร์สองนะคะ อันนี้จะให้ลุคที่แบบว่าดูส้มอมชมพู น่ารักดี ถามกันเยอะเลยว่าใต้ตาพี่วิชอบใช้อะไรให้ดูเป็นขาวๆมุกๆนะคะ ก็จาก Catrice ตัวนี้ค่ะ Made to Stay นะคะ เป็น Highlighter Pen ต่อด้วยนะคะ ตัว Liquid Liner ลูกรักของพี่วินะคะ จาก Catrice ค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ ลิปสติกแท่งนี้สีแดงแรงฤทธิ์นะคะ จาก แม็ก ค่ะ และบิวูนะคะ เอ สี่สาม ค่ะ ตัวนี้จะให้สีที่ดู matte นะคะ ก็จะได้ลุคแบบหน้าไม่ดูแบบว่าแน่นจนเกินไป แต่ปากต้องแน่นแซ่บนะจ๊ะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ How to ปิดตาเขียว <laughs> ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนเนาะเรียกว่าเทคนิคนี้น่าจะช่วยสาวๆได้ในยามฉุกเฉินนะคะถามว่าแต่งแล้วมันจะดูเอ่อดูแน่นดูหนาดูเยอะไปไหมในจุดที่เราปกปิดมันก็อาจจะดูหนากว่าเดิมนิดนึงนะคะจะเอาตัวของ cushion มาช่วยด้วยก็จะทำให้การแต่งหน้าเนี่ยดูไม่หนาจนเกินไปก็จะถือว่าปกปิดได้โอเคเนาะ ในระดับหนึ่งเลยล่ะก็ปกปิดได้จนถึงเรียกว่าไปออกงานกันมาแล้วนะคะขึ้น on stage กันเลยก็ก็ถือว่าช่วยชีวิตพี่วิได้มากๆเลยหวังว่านะคะคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนวันนี้คงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วล่ะค่ะสำหรับรายละเอียดของผลิตภัณฑ์พี่วิใส่ไว้ข้างล่างนี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ